เออมาแล้วอ่ะกินกินกิน อืมกินนิดเดียวเองอ่ะลูก เอาอีกไหม อ้าว นิดนึงเอง อืมอ่ะ น้องพีมาก โอ้โหน้องพีคำก็เริ่มเลย อร่อยไหม ไม่อร่อยเหรอลูก วิธีกล้วยอร่อยไหม
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย ไม่อร่อยทำไมกินบ่อยโอ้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 ยล้ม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 
อ่ะอ่ะอย่าเหยียบอย่าเหยียบนะก็ไม่ถือให้
อืม อืม มาอีกมาอีกมาอีกอ่ะ
ด้วยดิเรากินอะไร
เอา อืม โอ้โหย น้องพี ว้าวเอาล่วงแล้วนะ เช็ดเร็วเช็ดเร็ว อืม
ที่มาทายามา
น้องพีโดนอะไร
น้องพีเดินชนตู้
ไหน
ชนตรงไหน
ดูดิ ไหนพี่ดูหน่อย
ขึ้นมาเป็นแนวเลย
โอ้จริงด้วยมันจะม่วงไหมเนี่ย ไหวไหวไหว บาบาบา กินกล้วย
จอย จอยไปถามเธอถ่าย คลิปอะไรอะไรไป
อืม มา อ่ะกินกล้วยกินกล้วยกินกล้วยต่อ โอ้โห พี่
สีเลยนะ ไม่ชอบไม่ทักไม่ทา
เดี๋ยวทำอุ้ย
เอาถ่ายคลิปให้ ก็เลยไม่ได้ใส่ไอ้นี่ไง มักกะโรนีรอเธอมาใส่ แหมว่าจะใช้ไม่ใช้
ปอกไหมอ่ะปอกกล้วยเป็นไหม อ่ะปอกกล้วยทำไงลูกดึง ดึงเปลือกเร็ว ดึงเปลือกดึงเปลือก ทำอะไรลูก อะไรเนี่ย จะมาป้อนพ่อเหรอ
น้ำให้ปนุกลูก
อืม
จ้าอยากอยากนะอ่ะไปกินต่อเลย
อ่ะกินต่อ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  อื
สวัสดี
ม
วันนี้นะคะวันนี้จะมาทำเมนูอาหาร สูตรแบบ
ดูว่ามี
ง่ายๆ
ให้กับเด็กที่เราคิดว่ากินยาก
สำหรับเด็กที่ต้องการ บูสต์ความสูงและน้ำหนักนะคะ อันนี้ก็คือเหมาะมากนะคะ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
หลานณนนท์กินนั่นเองนะคะ เพราะนางก็คือตัวเล็กนิดนึงนะคะวันนี้เรา
อันนี้เอามามามากินกล้วยตรงนี้ดีกว่ามามามาลูกมา
ชีสนั่นเองนะคะเป็นเมนูที่เหมาะกับเด็กแล้วก็ ส่วนผสมนะคะแล้วก็เลือกมาให้เหมาะกับเด็ก
น้องพีน้องพีมานี่น้องพีมานี่มาลูกมา
ปีนเก้าอี้มาจะมาทำ
น้องพีอ่ะน้องพีมานี่มามากินกล้วยมากินกล้วย
ไม่กินกล้วย
พีพีมากินกล้วยพีมากินกล้วย
พี่มากินกล้วยพ่อไปป้อนกล้วย
ไปอ่ะพ่อไป ดาราไป entertain น้องๆลูกไป
วันนี้นะคะมักกะโรนีอบชีสของเราส่วนประกอบก็คือ
นึกว่าจะถ่ายเราคนเดียวจะไม่ได้แต่งหน้า
กินอีกเหรอเขียวก่อนเขียวก่อน
เดี๋ยวก่อนลูกในปากยังไม่หมดเลย
ยินดีเปิดไฟตรงนี้ให้หน่อย
แก้ม เดี๋ยวนะ หัว
การกินนี่ถูกๆก่อนดิ
เบาๆ
โอเคแล้ว
เอาเอา
กินเยอะไปเนี่ยเห็นไหม กินทีละหลายคำเนี่ยเราอ่ะ
ไหนป่ะ ไม่เอา
อ่ะให้ไก่คำเดียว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 คำเล็กๆคำเล็กๆ
ไม่เอาแล้ว
จะมาทำเมนูสำหรับเด็กที่ต้องการที่เพิ่มน้ำหนักและส่วนสูงนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องณนนท์มีภาวะที่ตัวเล็กกว่าเกณฑ์นิดนึง นี่เราก็เลยไปคิดว่าเอ๊ะเมนูอะไรนั้นที่จะเหมาะกับเด็กที่ต้องการจะบูสต์ น้ำหนัก
กินนมไม่ทันแล้วไม่กิน
ว้าย
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็เลยจะทำมักกะโรนี
ส่
วนประกอบนะคะ อันแรกก็คือเส้นมักกะโรนีนะคะ เราจะเป็นเส้นแบบนี้ก็ได้หรือ จะเป็นแบบเล็กๆสำหรับเด็กจิ๋วก็ได้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีเนย
วุ่นวายจังเลย
มีเนยเนยจืด มีเชดดาร์ชีสนะคะ
พี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ขึ้นลูกไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แล้วก็มีนมแล้วก็มีนม
น้ำพี
นมก็คือใช้นมกล่องวัวเลยนะคะ
No no พี่ no no
แล้วก็วันนี้นะคะเราจะทำมักกะโรนีอบชีสแล้วก็ใส่ไข่ต้มแค่นี้เองค่ะก็จะ
เออ
โปรตีนได้
ไปกินกล้วยอีกกินกินกล้วยกินกล้วยกินกล้วยอีกที
การบูสต์ทั้งความสูงแล้วก็น้ำหนักเดี๋ยว
รอแต่ว่าจะกินหรือไม่
เฮ้ยพี่นุชนั่นหมดเลย
กล้วย มี
พอแล้วครับ
บางอย่างบางอย่างก็บอก
พอแล้วหมดแล้ว everything
ไม่อยู่ไหน
อยู่ในตู้ข้างล่างตรงนู้น
อะไร
นม
เดี๋ยวขอหาชีสด้วย
เอาใหม่เอาใหม่ไม่มีแล้วลูกหมดแล้ว
เราต้มไข่แล้วนะคะ
เจ็บลืมไปแล้ว